เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินอีกก้อนพี่น้องอื้อข้างหม้อแล้วเนาะจ้า เอาตะไคร้กระชายพริกแห้งเนาะจ้าแล้วก็ ใบมะกรูดตะไคร้ ใส่ลงไปพริกแดงจินดา คิดอยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินก่อน นะจ้า ใส่ลงไป ใส่ปลาทู มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาปลาทูคือเก่าเนาะจ้าตามความชอบ ใส่อีกตัวหนึ่งจ้า เดี๋ยวแม่อ้วนสิเอาน้ำปลาร้าใส่เนาะจ้าเอาปลาร้าใส่ปลาร้าตอนใส่ลงไปจ้า ต้มหอมห่วยๆพี่น้อง เฮาก็สิต้มให้พริกอัน เปื่อยจักหน่อยเนาะจ้าแล้วก็สิไปตำ ตำให้ละเอียด วิธีทำน้ำยาขนมจีนหรือว่า ข้าวปุ้น เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ว่าก็แซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่อ้วนเอาปลาทูมาเฮ็ดคือเก่าเนาะจ้า คิดอยากก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮาคิดอยากเมนูใดเฮาก็เฮ็ดเมนูนั้นละจ้านี่อันนี้ก็คือแม่อ้วนต้มเนาะจ้าต้มให้ อันพริกเนาะจ้าพริกสุกพริกเปื่อยพุ่นล่ะพี่น้อง วันนี้เฮาก็จั่งค่อยสิไปตำ จ้าตำให้ละเอียด น้ำยาขนมจีนหรือว่าน้ำยาข้าวปุ้น เฮาเอาปลานิลมาเฮ็ดก็ได้เนาะจ้าเอาปลานิลมาทำหรือว่าเอาไก่เนาะจ้าเฮ็ดเป็นน้ำยากะทิก็ได้เนาะจ้าอันนี้แม่อ้วนมักเฮ็ดมักกินแบบนี้เนาะจ้า มักกินน้ำยาปลาทูจ้ะพี่น้องน้ำยาปลาทูน้ำยาปลานิลแต่ว่ามื้อนี้แม่อ้วนบ่มีปลานิลเอาแต่ปลาทู พอต้มสุกแล้วเนาะจ้าบัดนี้แม่อ้วนก็สิมาเท เปลี่ยนหม้อเนาะจ้า ค่อยๆเทเนาะจ้า พริกเนาะจ้ะที่เฮาต้มแล้ว แม่อ้วนก็สิตำ ตำพริกให้ละเอียดนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ตำเสร็จแล้วจ้า ใบมะกรูด ลูกโดด <laughs> กระชายตะไคร้ ใส่ลงไปเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่อ้วนจะเอา เกลือใส่เนาะจ้ะเพิ่มความนัวจักหน่อย ใส่น้ำปลา เดี๋ยวจะค่อยซิมอีกเทียนึงเนาะพี่น้อง จะค่อยซิมเบิ่งว่าจางหรือเค็ม แป้งนัว ใส่ลงไป หม้อกำลังร้อนจ้ะ เดี๋ยวเอา อันลูกชิ้นปลานะจ๊ะเอาลูกชิ้นปลาใส่ลงไป วันนี้เราก็สิต้มลูกชิ้นให้สุกนะจ๊ะ เพราะว่าลูกชิ้นก็สุกมาแล้วล่ะพี่น้องเราก็ รอให้ลูกชิ้นฟูนะจ๊ะลูกชิ้นปลา แซ่บๆแวะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่อ้วน เตรียมหอมไว้จะใส่นะจ๊ะ หอมหอม เตรียมหอมปาดหอมไว้จะใส่ อืมหม้อกำลังฟดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่มแก๊สอีกจักหน่อยก่อนคือเป็นหิวหิวเขา จ้ะ น้ำยาปลาทูโอ้ยเป็นแต่แซ่บบ่เอาถ้วยมาตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่อ้วนซิมก่อนนะจ๊ะ อันพริกร้อนนี่แม่อ้วนบ่ปิดขวน อืมพอดีพี่น้องพอดี อืม แซ่บๆวันนี้แม่อ้วนสิเอาต้นหอมใส่ลงไปนะจ๊ะเป็นอันเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า แวะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อน้ำยาปลาทูลูกชิ้นหอมห่วยห่วย เสร็จแล้วจ้าแวะมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้าอันนี้ก็เป็นผัก เดี๋ยวสิไปเก็บสะระแหน่อยู่หน้าบ้านอยู่พี่น้อง ขนมจีน เม็ดกระถินแกะไว้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เขามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ๊ะมักกะไลถือใจกระแชร์แม่อ้วนคือเก่านะจ๊ะ ฝากกดติดตามแม่อ้วนให้เด้อจ้ะเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ